สิ่งที่อยากบอกให้ทราบต่อไปนี้คือ เอ็น อาร์ เอฟ ทู Activator ค่ะ มันคือ Activator มันไม่ใช่ยา มันไม่ใช่อาหารเสริม มันไม่ได้เข้าไปทำงานในร่างกายเราแบบยา หรือแบบอาหารเสริม เอ็น อาร์ เอฟ ทู Activator คือตัวกระตุ้นยีนในร่างกาย ให้กลับมาทำงาน เปรียบได้ดังเช่น เมื่อเราเปิดสวิตช์ไฟ เราจะได้แสงไฟฟ้าที่สว่างขึ้นทันที ร่างกายของเราก็มีระบบการทำงาน การดูแล การป้องกัน และการรักษาตัวเองตามธรรมชาติตั้งแต่เราเกิด และระบบการทำงานนี้ได้เริ่มอ่อนล้ากำลังลงหลังจากที่เราอายุ ยี่สิบ ปี เพราะร่างกายของเรามีความเครียดจากอนุมูลอิสระ ที่มาจากอากาศที่เราหายใจ น้ำที่เราดื่ม อาหารที่เรารับประทาน การนอนหลับที่ไม่เพียงพอ การออกกำลังกายมากหรือน้อยเกินไป แสงแดดเผาไหม้ คลื่นกระแสแม่เหล็ก รวมถึง Wi-Fi ต่างๆ และอื่นๆอีกมากมาย ที่ต้องเผชิญอยู่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สิ่งเหล่านี้ได้สร้างความเครียดในร่างกาย เราเรียกว่าความเครียดออกซิเดชัน หรือ Oxidative Stress แต่เดี๋ยวนะคะ ดิฉันไม่ได้พูดเอง แต่พูดจากงานวิจัยมากกว่า สามแสน งานวิจัยที่เขามีระบุไว้ และคุณสามารถเข้าไปศึกษาเองได้ที่ พับเมด ดอท จี โอ วี แล้วคุณจะรู้ว่า Oxidative Stress นี่แหละคือต้นเหตุของการเกิดโรคต่างๆ มากกว่า สองร้อย โรค ดังนั้นเมื่อคุณรู้แล้วว่า Oxidative Stress คือต้นเหตุของการเกิดโรค แล้วอะไรล่ะ ที่จะช่วยลด Oxidative Stress ให้ออกไปจากร่างกายเรา ดิฉันมีข่าวดีค่ะ Protandim เอ็น อาร์ เอฟ ทู Activator สามารถลด Oxidative Stress ออกไปจากร่างกายเราได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สามสิบ วัน ดิฉันไม่ได้พูดเองอีกนะคะ แต่เขามีงานวิจัยรับรองมากกว่า สามแสน งานวิจัยที่ พับเมด ดอท จี โอ วี แล้วคุณก็สามารถเข้าไปศึกษาเองได้เลยค่ะ ดังนั้นจึงอยากแจ้งข่าวดีให้ทราบ และเชิญชวนให้ลอง Activate ร่างกายของคุณ ด้วย Ending เอ็น อาร์ เอฟ ทู แล้วคุณจะพบว่าร่างกายของคุณสามารถย้อนกลับไปเป็นเหมือนเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว และมีสภาพที่ดีกว่าที่คุณเป็นในแบบปัจจุบันนี้